สวัสดีค่ะ หนูชื่อจินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนิสค่ะ
พวกเรานักข่าวเยาวชนพลังด
พวกเรานักข่าวเยาวชนพลังดี
ี
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมสัปปายะสภาสถาน จินนี่รู้ไหมคะว่าสัปปายะสภาสถานคืออะไร
รู้ค่ะ สัปปายะสภาสถานคือ รัฐสภาแห่งหนึ่งของคนไทยทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ รัฐสภาแห่งนี้ยังเป็นรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
โอ้โห ใหญ่ที่สุดในโลกเลย มีความยิ่งใหญ่อลังการและสวยงามมากค่ะ งั้นพวกเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ
อาคารแห่งนี้เป็นอาคารที่ประหยัดพลังงาน ผนังทำจากอิฐสองชั้น ด้านในเป็นปูนและก่ออิฐทับอีกชั้น ส่วนกระจกเป็นกระจกสองชั้นนำมาประกอบเป็นชิ้นเดียวกัน โดยใส่ก๊าซอาร์กอนไว้ข้างใน ทำให้ความร้อนจากด้านนอกเข้ามาไม่ได้ และความเย็นจากเครื่องปรับอากาศด้านในก็ไม่ไหลออกด้านนอก
ภายในอาคารไม่ติดเครื่องปรับอากาศทั้งหมดนะคะ เพราะบางส่วนเปิดโล่ง เพื่อให้มีลมและแสงธรรมชาติเข้ามา ใต้ถุนยังมีน้ำทำให้ลมพัดผ่าน นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ไทยสร้างความสดชื่นให้แก่ผู้คนในอาคาร เช่น ต้นสัก ต้นตะเคียน ต้นพฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิโรจน์
สวัสดีครับ
ทำไมถึงต้องสร้างอาคารนี้เป็นอาคารประหยัดพลังงานเหรอคะ
ครับ เพราะว่าอาคารหลังเนี้ยมันใหญ่มาก ใหญ่มากเพราะว่ามันมีความจำเป็นคนใช้เยอะอาคารมันเลยต้องใหญ่ แล้วเวลาคนใช้เยอะๆมันก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟเยอะถูกไหมพอพลังงานมันใช้เยอะเนี่ย มันก็จะหมายหนึ่งเปลืองมันจะแพงถูกไหมสองมันก็อาจจะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยแย่ลง อันนั้นคือเป้าหมายเลยก็คือเราก็เลยพยายามที่จะทำให้ การใช้พลังงานในอาคารเนี่ย ลดน้อยลง ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปสร้างโรงไฟฟ้าอีกโรงหนึ่งมานั่นคือเป้าหมาย ที่เราพยายามจะทำให้อาคารทั้งอาคารเนี่ยประหยัดพลังงานครับ
ทำไมถึงใช้อิฐแดงในการสร้างตึกอะ
ทำ ไมใช้อิฐแดงใช่ไหมเพราะอิฐแดงเนี่ยคือถ้าอิฐแดงที่เราเห็นนะ ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นผนังอีกชั้นหนึ่งเราพยายามจะทำ อาคารเนี่ยให้มันปิดมิดชิดที่สุด แล้วก็ เป็นผนังสองชั้นไม่ทำให้ความเย็นเนี่ยมันไหลออกมาข้างนอก พอความเย็นไม่ไหลออกมาข้างนอกมากเกินไปเนี่ย เครื่อง แอร์เนี่ยก็จะทำงานน้อยลง พอเครื่องแอร์ทำงานน้อยลงก็หมายความว่าอะไร ก็ใช้ไฟน้อยลงถูกไหม เราก็จะประหยัดค่าไฟ แล้วเราก็จะประหยัด อะไร การใช้พลังงานและซึ่งจะมีผลกับสิ่งแวดล้อมด้วย
หลังจากที่หนูได้เยี่ยมชมสัปปายะสภาสถานแล้ว หนูรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่อลังการ สมกับเป็นรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม Facebook YouTube พลังดีสโมสรนะคะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ